ในเช้านี้ก็เทศกันหนึ่งเหมือนกัน ให้พวกญาติโยมเขาฟัง เพราะเป็นวันพระคนมามาก แต่เทศธรรมะพื้นๆ เราจะเห็นกำลังของจิตเรา เกี่ยวกับด้านภาวนา เราเห็นได้ชัดเจน ในเวลาจวนตัวเข้ามา คือตามธรรมดาจิตที่ไม่ได้รับการอบรมหนึ่ง จิตไม่ได้สนใจในศีลในธรรมคุณงามความดีใดๆหนึ่ง เวลาเกิดความทุกข์ร้อนขึ้นมา เช่นเจ็บไข้ได้ป่วย มีอาการหนักมากเท่าไหร่ จิตยิ่งมีความระส่ำระสายหาที่เกาะที่ยึด ระลึกอะไรก็ไม่ได้ มีแต่ความชั่วเต็มตัว เมื่อมีที่เกาะจิตก็ไปเป็นอารมณ์กับความชั่วทั้งๆที่ไม่อยากเกาะ ความที่เป็นอารมณ์กับสิ่งที่ชั่วนั้นมันเป็นเรื่องเกาะกันแล้ว พอลมหายใจขาดไปเท่านั้น ความชั่วกับใจมันก็เป็นไฟ เผาไปเลย ท่านจึงสอนให้สร้างความดี เวลาจำเป็นจิตใจต้องคว้า เช่นอย่างคนตกน้ำนั่นเอง ลงอาบน้ำธรรมดาธรรมดาก็ไม่คว้าอะไรนี่ คนตกน้ำต้องคว้า เพราะกลัวจมน้ำตาย อะไรผ่านมาไม่ได้เกาะหมด จิตใจเวลาจนจวนตัวก็เป็นเช่นเดียวกัน นี่เราทำให้เราระลึกย้อนหลัง ก่อนบวชแต่จวนจะบวชแล้วล่ะ ป่วย มัน ป่วยคัดอกเนี่ย มันจะตายจริงๆในคืนวันนั้น ก็มีแต่พ่อกับแม่นั่งดู เพราะตอนนั้นมันหนักมาก มีแต่ว่ามันไม่เผลอเท่านั้นเองก็ธรรมดาไม่เผลอก็เป็นไม่เผลอธรรมดา ไม่ใช่เราได้มีสติสตังด้วยการอบรมอะไรเลยมันหนักไม่เผลอ ทราบแต่ว่ามันอาการหนักนี่จิตมันคิดนะ เฮ้นี่เราตั้งใจว่าจะบวช นี่จะยังไม่ได้บวชเลย เลยทำให้คิดย้อนหลัง ถึงการสร้างความดี ก็คิดไปกระทั่งไป วัดไปวาไปใส่บาตรกับผู้ใหญ่ก็คิด ไปทำบุญตักบาตรในวัดในอะไรทำให้คิดไป แต่ก็รู้สึกว่า ไม่พอกับความต้องการบุญของเรามีน้อย ถ้าตายในเวลานี้ก็บุญที่ทำไว้น้อยนี่ มันก็คงไม่มีกำลังพอว่า เป็นเหมือนกับ ความอธิษฐานภายในจิต ขณะที่กำลังเจ็บหนักอยู่นั้นนอนอยู่นั้น ว่าอย่างไรก็ขอให้หาย เพราะเราตั้งใจจะบวชอยู่แล้ว เมื่อหายไปนี้ก็ ไม่นานเราก็จะบวช วาง แล้วก็หาย ส่วนจะหายด้วยการอธิษฐานหรืออะไรเราก็ทราบไม่ได้ ทราบได้แต่ว่าหาย แล้วก็ถึงได้บวช เวลาบวชมาประพฤติปฏิบัติ จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันวันนี้ ความที่เคยเป็นห่วงในเรื่องบุญเรื่องบาปอะไรเหล่านั้น มันก็ ค่อยหมดปัญหาไปเรื่อยๆ จน กระทั่งมันจะตายจริงๆมันก็ไม่เห็นมีปัญหา เพราะการจะตายเราก็ทราบชัดว่ามันมีกี่ครั้ง มันก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร จิตจะวิตกวิจารกลัวจะไปล่มจมเสียหายที่ไหนมันก็รู้ตัวชัดๆอยู่ มันไม่วิตกวิจารไม่ก่อความเดือดร้อนให้เจ้าของ หากมันทนไม่ไหวมันจะไปจริงๆก็ปล่อยให้มันไปตามเรื่องคติธรรมดา ส่วนจิตใจที่จะรับความกระทบกระเทือน เดือดร้อนเสียใจมันก็ไม่เห็นมี ปล่อยวางลงตามความจริงของมัน อันนั้น อารมณ์ที่เคยเป็นมาแต่ก่อนมันก็เห็นมี อย่างเมื่อวานนี้มันก็แสดงออกแง่หนึ่ง ของความตายให้ได้เห็นชัดๆว่าเรื่องหัวใจวายนี่เป็นอย่างนี้เอง คือเหมือนกับมันปิดตันเข้า ในหมอกหัวใจ หาทางเดินออกเข้าหากันไม่ได้ กึกกักกึกกักเข้าไปเลยทันทีทันใด ถ้ามันติดอยู่นั่นไม่นานกว่านั้น มันก็จะต้องล้มถ้ายืนอยู่ ถ้านั่งก็ต้องล้ม เพราะมันหมดกำลัง ที่จะต้านทานกัน เราจะต้องรีบไปนั่งซะก่อน เพราะตอนนั้นมันยัง ไม่ คลี่คลายอะไรออกเลย กลัวว่ามันจะล้มตอนยืนอยู่นั้นรีบไปนั่ง แล้วกำหนดจิต คือทำความรู้สึกอยู่ในความเป็นอันนั้น มันจะทำหน้าที่อะไรต่อไปจะหนักไปหรือเบาลงไป จิตมันก็ทราบของมันอยู่ชัดๆสังเกตดู เพราะความเป็นอันนี้มันเป็นเรื่องของธาตุของขันธ์ คือความไม่สะดวกของส่วนหนึ่งในร่างกายของเรานี้ ที่แสดงตัวให้เห็นชัดๆเป็นลักษณะจะตาย เราก็ทราบมันชัดเจน จนกระทั่งมันคลี่คลายออกไปเราก็ทราบมันทราบอยู่ทุกระยะนั่นเอง นี่ถ้าประการหนึ่ง สมมติว่าเราไม่ได้อบรมทางด้านจิตใจมาเลยไม่ว่าใครนะ ความเป็นเช่นนั้นมันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยมันเรื่องตาย จะต้องเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายไปหมด จิตใจนี่แหละจะเป็นโรคอันใหญ่ยิ่งกว่าโรคที่มันแสดงขึ้นในขณะนั้น เพราะจิตใจเป็นเจ้าตัวการแห่งความคิดความปรุงความคาดความหมายความด้นความเดา คิดร้อยแปดพันประการซึ่งล้วนแล้วตั้งแต่เป็นข้าศึกต่อตนเองนั่นแหละเรียกว่าโรคอันหนึ่ง ที่อาศัยโรคภายในกายเกิดขึ้นแล้วโรคเสียใจ ก็แสดงตัวขึ้นภายในใจโรคนี้เลยกลายเป็นโรคหนักไป แทนที่ ความอยากให้มันหายความกังวลกวาย อยากให้ทุกข์ดับไปอยาก ให้ร่างกายปกติไม่อยากตายเลยกลายเป็นเรื่องซ้ำเติมกันลงไป เพราะใจเสียกำลัง ใจเสียหลัก โรคภายในใจมันก็หนักขึ้น โรคอันนั้นก็หนักอยู่แล้วกำลังใจที่จะช่วยพยุงโรคอันนั้นให้ค่อยบรรเทาลงไปมันไม่มี มีแต่เป็นเรื่องซ้ำเติมกันคือโรคใจ กลายเป็นโรคซ้ำเติมกับโรคอันนั้นแล้วมันอาจผ่านไปได้ อาจตายได้นะ ถ้าโรคใจชนิดนี้ไม่เกิด อันนั้น มันก็ไม่ไปมีอะไรไปซ้ำเติมหากว่ามันจะหนักมันก็หนักของมันเอง คือไม่มีอะไรไปช่วยไปซ้ำเติมให้มันหนักขึ้นกว่านั้น โรคทางใจไม่มี มันก็อาจหาย ถ้ามันไม่เหลือกำลังของมัน ถ้าเหลือกำลังจะทนอยู่ได้จะต่อไปทนอยู่ต่อไปไม่ได้ มันก็เป็นไปของมัน แล้วจิตก็ไม่ยุ่ง เพราะโรคภายในจิตไม่มี ความกำเริบของจิต ความเดือดร้อนวุ่นวายของจิตไม่มี มันก็เป็นแบบธรรมดาธรรมดาไปเสีย ไปก็ไปเนี่ย อยู่ก็อยู่นะก็เท่านั้น อันนี้ เราไม่ได้ตั้งความคาดความหมายเอาไว้นะ จิตเมื่อเราได้อบรม ตามสมควรหรือได้อบรมเต็มที่แล้ว มันหากเป็นธรรมชาติของจิตที่จะรับทราบ สภาวธรรมที่เกี่ยวข้องกับตนโดยหลักธรรมชาติของมันเอง ไม่เป็นภาระ ที่จะต้องบังคับบัญชาให้จิตรับทราบรับเห็น ช่วยพยุงท่านั้นท่านี้ กลัวจิตจะเดือดร้อนเสียใจนี่ มันก็ไม่มี ถ้ามันต่างอันต่างจริงแล้วมันก็ไม่กระทบกระเทือนกัน ทุกขสัจ ที่เป็นอยู่ภายในกายที่เรียกว่าโรคในกายเช่นโรคหัวใจ ที่เขาให้ชื่อว่าหัวใจวายอย่างนี้ ก็คือโรคอันหนึ่งของมัน มันก็หมุนตัวของมันไปตามความจริงของมัน จิตก็ทราบทุกระยะที่มันแสดงความจริงให้จิตทราบ จนวาระสุดท้ายความจริงก็ เลิกลากันไป เหลือนั่นก็ลงไปทางนั้นเสีย อันนี้เป็นความจริงของตัวยังไงก็ไปตามเรื่องของตัวเสียมันไม่เกี่ยวข้องกัน ผลของการอบรมจิต เป็นอย่างนี้ ถ้าไม่ได้อบรมเลยมันเดือดร้อนมาก เวลาเป็นอะไรมาเนี่ยโรคจิตนั่นมันมากกว่าโรคอื่น กระวนกระวายและสั่นและสาย เดือดเนื้อร้อนใจยุ่งไปหมด เลยเป็นการเสริมโรค ภายในกายให้กำเริบรุนแรงมากขึ้น ท่านจึงสอนให้อบรม ให้สร้างคุณงามความดีไว้เพื่อ เป็นเครื่องพยุง เป็นเครื่องพึ่งพิงของใจ เพราะใจนี้แน่อยู่แล้ว 100% ว่าจะต้องพึ่งต้องเกาะ เมื่อตัวเองยังช่วยตัวเอง หรือเป็นตัวของตัวไม่ได้อย่างเต็มภูมิแล้วยังจะต้องอาศัยความดีทั้งหลายที่สร้างมานี้เป็นเครื่องยึดเครื่องเหนี่ยวเป็นเครื่องเสวยเป็นเครื่องพาอยู่พาไป พารับความสุขความสบาย ไม่มีสิ่งอื่นใดนอกจากกุศลที่สร้างเอาไว้นี้ ที่จะเป็น มิตรสหายอันพึ่งเป็นพึ่งตายได้อย่างแนบสนิท จนกว่าว่า จิตจะเป็นตัวของตัวได้โดยสมบูรณ์ ดังพระอรหันต์ท่าน นั่นหมายถึงท่าน เป็นท่านโดยสมบูรณ์แล้ว เรื่องกุศลคุณงามความดีทั้งหลายที่เป็นเครื่องสนับสนุนก็เป็นเหมือนบันได พอขึ้นถึงที่แล้วบันไดกับ เราก็หมดความหมายกันไป จิตเมื่อผ่านพ้นโลกสมมุติไปหมดทั้งบุญทั้งบาปแล้ว คำว่าบุญก็หมดปัญหากันไป ที่จะต้องพยุงจิตดวงนั้นอย่างไรอีกนั้นไม่มีเพราะจิตดวงนั้นได้ ถึงความเป็นตัวของตัวหรือหลุดพ้นไปตามความประสงค์แล้วนะ อำนาจของกุศล ที่ส่งจิตให้เป็นอย่างนั้นไม่ใช่อำนาจของอย่างอื่น อำนาจของกุศลที่เราสร้างมาด้วยวิธีการใดๆก็ตาม จะด้วยการให้ทานก็ตามรักษาศีลก็ตามภาวนาก็ตามรวมลงแล้วเป็นก้อนบุญ เป็นเครื่องสนับสนุนจิตใจเป็นเครื่องยึดของใจ เป็นเครื่องหนุนใจให้หลุดพ้นไปโดยลำดับจนกระทั่งถึงหลุดพ้นเต็มภูมิ แล้ว คำว่าบุญนี้ก็หมดปัญหาไป เพราะผู้นั้น เต็มภูมิแล้ว ไม่ต้องการอะไรกับโลกสมมุติอีกแล้ว นี่แหละพระพุทธเจ้า ท่านสั่งสอนสัตว์โลก การสร้างการบำเพ็ญคุณงามความดีทั้งหลายท่านก็ทรงสร้างทรงบำเพ็ญมาแล้วอย่าง เต็มกำลังความสามารถของพระองค์ เวลา ผลแห่ง ความดีทั้งหลายที่สร้างมาหนุนพระองค์ก็หนุนให้ถึงความพ้นทุกข์ ประจักษ์พระทัย จึงได้นำอุบายวิธีนั้น ทั้งฝ่ายเหตุคือการบำเพ็ญ ทั้งฝ่ายผลคือ สิ่งที่พระองค์เสวย มาสั่งสอนสัตว์โลก มีพยายามเดินดำเนินเดินตามท่าน อย่างน้อยก็มี ความผาสุกร่มเย็นเป็นสุคติ อันเป็นที่หวังของใจ มากยิ่งกว่านั้นก็ถึงความหลุดพ้น หายห่วง เราที่ว่าพุทธบริษัทคือลูกเต้าเหล่ากอของพระพุทธเจ้า ก็ให้พึงสนใจในการปฏิบัติแก้ไขหรือบำรุงตนเอง ด้วยคุณงามความดีทั้งหลาย ในเวลาที่เป็นการอันควรเป็นฐานะที่จะพึงทำได้อยู่เช่นนี้ อย่าปล่อยให้เวลา เสียไปเปล่าๆโดยกิเลสมาหาเลสหาเรื่อง ฉุดลากออกจากแนวทางที่ดีงาม เพราะคำว่ากิเลสนั้นต้องเป็นข้าศึกกับความดีเสมอ จะต้องหา อุบายวิธีกีดกันซึ่งเราก็เคยเชื่อมาแล้วจนฝังใจ อาจจะไม่ได้คิดว่าอุบายต่างๆที่ ฉุดลากเราให้หนีจากการบำเพ็ญคุณงามความดีหรือให้ พลาดจาก การบำเพ็ญกุศลในวันหนึ่งเวลาหนึ่งเดือนหนึ่งไปนั้น ว่าเป็นของจริงก็ได้แต่ความจริงเป็นกลมายาของกิเลสซึ่งมันเคยหลอกเรา ในฐานะที่ควรทำได้นี้ เราอย่าให้เสียเวลา สร้างไป จนกระทั่งพอก็ทราบเอง เราจะไปคอยให้คนอื่นเขาส่งบุญส่งกุศลให้เรา ซึ่งเป็นของไม่แน่นอนนัก เช่นเดียวกับเราไปอยู่ในป่า ถ้าสถานที่เราอยู่นั้น เป็นที่แน่นอนซึ่งผู้ที่จะตามส่งอาหารหวานข้าวไปให้เรา ทราบชัดว่าเราอยู่ที่นั่น มันก็ยังดี เวลาเขาตามส่งก็จะไปเจอตัวเรา ที่เราไปอยู่ ไม่เป็นที่เป็นฐานนั่นสิ ไม่ทราบจะให้เขาไปค้นหาที่ไหนถึงจะเจอเรา เมื่อไม่เจอแล้วอาหารหวานข้าวที่เขานำไปส่งเรานั้นจะไปไหน เขาก็ถือกลับมา เพราะไม่มีใครรับก็เป็นของเขาอยู่โดยตรง ถ้าว่ามีผู้รับไปเจอเราที่อยู่ในป่าอย่างนั้น เราก็ได้รับเขาก็ได้รับ การส่งส่วนบุญส่วนกุศลให้ อุทิศส่วนกุศลให้ ผู้ที่ล่วงลับดับไปก็มีลักษณะเช่นนั้นเหมือนกันเป็นของไม่แน่นอน เมื่ออุทิศส่วนกุศลไปถึงผู้นั้นไม่ถึงเสียเพราะไม่ใช่ฐานะที่จะรับได้อย่างนี้ กุศลนั้นจะเป็นของใครก็เป็นของเจ้าของเขาที่ผู้อุทิศนั้นเสีย เราก็ท้องแห้ง มันไม่แน่ สิ่งที่แน่ก็คือเราทำเองให้เห็นประจักษ์อยู่นี่ 100% ไม่มี พลาดไปไหนไม่มีรั่วไหลไปไหน ตายแล้วค่อยเป็นนิมนต์พระประกุศลธรรมมาให้ยุ่งไปหมด มันไม่ได้เรื่องเลยเท้าอะไร ส่วนผู้ที่ทำบุญทำกุศลนิมนต์พระมาสวดกุศลธรรมมาถวายปัจจัยทายทานนั้นเขาก็ได้บุญ ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องนี้ แต่ผู้ตายนั้นที่ได้หรือไม่ได้ไปตกอยู่ในป่าไหนก็ไม่รู้ กุศลธรรมมาก็ จะถึงหรือไม่ถึงก็อยู่ในฐานะถึงจะถึงได้ถ้าไม่ใช่ฐานะก็ถึงไม่ได้เนี่ย เช่นเดียวกับคนที่ตามไปส่งอาหารกันในป่าซึ่งไม่มีจุดหมายปลายทางของผู้ไปอยู่ป่านั่นเอง ผู้ส่งเมื่อ ตามหาไม่เจอก็ นำกลับมาบ้านเท่านั้น ที่แน่ใจจริงๆก็คือว่าเราเอาติดตัวเราไปพร้อมเสีย มีอะไรเราเตรียมไปพร้อม จะไปดงไหนป่าไหนก็ไปได้สบาย ถ้าเราเตรียมอาหารไปพร้อมแล้วนี่ใครจะ ตามส่งหรือไม่ตามส่งไม่มีปัญหา แต่เขาตามส่งเอาส่วนของเราที่มีแล้วก็ไปอาศัย เขาเอาไปให้อีกก็ยังได้เพิ่มเติมมันอีกนะ เรียกว่าไม่ผิดไม่พลาดแหละ เพราะเราเอาติดตัวเราไปด้วย นี่คือการสร้างบุญสร้างกุศลในโดยลำพังเรา ตั้งแต่ในฐานะที่เป็นไปได้อยู่คือเวลายังมีชีวิตอยู่นี้ เรียกว่าเราสร้างพยายามทำให้มันติดจิตติดใจของเรา ติดตัวเราไปพร้อม เผื่อเขาอุทิศส่วนกุศลถึงเราเราก็ได้รับเป็นสองภาค หากไม่ถึงเราก็ส่วนของเราก็พอกินแล้วนะ พระพุทธเจ้าสั่งสอนอเชวกิจมาตัปปัง โคชัญญามานังสุเว นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนมัจจุนา ความเพียรที่จะพึงได้พึงถึง ในทางกุศลควรจะทำเสียตั้งแต่บัดนี้ อย่าผลัดวันประกันพรุ่งท่านบอก เพราะความตายนั้นไม่มีเวลาไม่นัดไม่หมายกับใครทั้งนั้น เมื่อถึงกาลอันควรแล้วก็เป็นไปตามนั้นเลย ไม่ว่าจะเอาอะไรมาบังคับบัญชาจะต้านทานสู้พญามัจจุราชไม่ได้ เมื่อเป็นอย่างนั้นจึงไม่ควรนอนใจ พยายามทำเสียตั้งแต่มีชีวิตอยู่นี้นะท่านสอนอย่างนั้น ท่านไม่สอนให้คนประมาท ตายแล้วทำบุญให้เขาทำบุญหากันยังได้ว่าเฉยๆด้วยความขี้เกียจ อาศัยแต่คนอื่น ยังมีชีวิตอยู่ก็อาศัยเขาตายแล้วก็ยังจะอาศัยเขาทั้งที่ตัวสามารถทำได้อยู่มันไม่สมควร จึงรีบทำเสียตั้งแต่บัดนี้ เฉพาะอย่างยิ่งการภาวนาเป็นที่รวมแห่งกุศลทั้งหมด ทาน กุศลที่เกิดจากทานจากศีลอะไรรวมเข้านั้นหมด กุศลน้อยใหญ่รวมเข้าจิตตภาวนานั่นเป็นแหล่งใหญ่สำหรับรับกุศลทั้งหลายท่านจึงสอนให้อบรมจิต ภาชนะอันใหญ่โตก็คือจิต เหมาะสมอย่างยิ่ง อบรมจิตให้ดีก็เหมือนกับว่าเราตกแต่งภาชนะไว้ให้ดีเป็นที่รวมแห่งกุศล ทำจิตใจให้มีความสงบเยือกเย็น จิตที่มีความเดือดร้อน มากน้อยมันขึ้นอยู่กับความคิดความปรุงซึ่งรบกวนจิตใจ เราจึงต้องระงับด้วยการภาวนาไม่ให้มันคิดมันปรุงยุ่งเหยิงวุ่นวายในสิ่งที่เคยเป็นข้าศึก เคยทำจิตใจของเราให้เดือดร้อนเราพยายามระงับอารมณ์นั้น ด้วยบทภาวนาของเราถึงจะยากลำบากเราก็บังคับเพราะอยากสงบอยากสบาย ก็ทนต่อความบังคับไม่ได้ใจก็สงบได้ก็สบาย กำหนดอานาปานสติก็ให้รู้ลม เข้าลมออกให้รู้อย่างนั้นอย่าไปคิดเรื่องอะไรอย่าไปเสียดาย ความคิดนั้นคิดนี้ ในขณะที่ภาวนา คิดแล้วมันก็ได้เท่าคิดนั่นแหละ ไม่ได้เกิดผลประโยชน์อะไร ถ้าคิดก็คิดคำว่าพุทโธพุทโธอยู่ในนั้นเสียนี่เป็นความคิดที่เป็นธรรมเป็น ผลเป็นประโยชน์ เช่นพุทเข้าโธออกเวลาลมหายใจเข้าออกอย่างนี้ ก็เป็นความคิดที่ถูกต้อง ใจของเราก็สงบร่มเย็นใจ สงบได้เย็นได้สบายได้เดือดร้อนได้ เพราะอารมณ์กวน ให้เกิดความเดือดร้อน อารมณ์ก็คือความคิดของเจ้าของเอง สงบอารมณ์ได้ใจก็เย็น เรื่องก็มีเท่านั้น เมื่อใจเย็น อะไรก็เย็นไปหมดนะถ้าใจร้อนทั้งโลกเหมือนจะร้อนไปหมด เพราะความสำคัญอยู่กับใจ เลยไม่ปรากฏว่าใครจะมีความเย็นเลยเมื่อเราร้อนเต็มที่แล้วเหมือนกับโลกทั้งโลกนี้เป็นไฟไปด้วยกัน เมื่อใจของเราเย็นแล้วก็เหมือนกับโลกทั้งโลกนี้เย็นไปด้วยกันกับเราความจริงก็ผู้ร้อนก็ร้อนผู้เย็นก็เย็นผู้ทุกข์ก็ทุกข์ผู้สุขก็สุขเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้น ตรงนี้เป็นความรู้สึกของใจ ให้พากันอบรมภาวนา เรื่องตายนะมันตายด้วยกันทุกคนเลย พญามัจจุราชตีกราไว้แล้วตั้งแต่วันเกิดจะว่าไง วันไหนเขาจะมา เอาตัวไปก็ไม่รู้เลย เราเรื่องค้นขวายบำเพ็ญกุศล ยิ่งเลยภาวนาให้มีสติสตังด้วยแล้ว เวลาความตาย มาถึงตัวจริงๆก็ให้มันยิ้มรับกันเป็นไร มีแต่ความโศกเศร้าโศกาบรรดาโลกทั้งหลายขณะที่จะตาย ผู้มีธรรมผู้สมบูรณ์ด้วยสติปัญญา ทำหน้าที่ของตน ได้อย่างเต็มที่แล้วจะไม่มีความโศกเศร้าโศกาอะไร กับสิ่งเหล่านี้ เห็นเป็นคติธรรมดาธรรมดาธรรมดา เมื่อยังอยู่ก็ยังมีอะไรกินไป ถึงเวลาจะไปแล้วเหรอเอาไปก็ไป มีอยู่ต้องมีไปมีมาต้องมีไปมีเกิดต้องมีตาย มันเป็นของคู่กันจะไปแยกย้ายจากกันไม่ได้เว้นเสียแต่ไม่เกิดเนี่ยเท่านั้น ความตายจึงหาที่ตามมาไม่ได้เพราะไม่มีร่องรอยให้เป็นมา สาเหตุคือความเกิดไม่มีความตายซึ่งเป็นตัวผลจะเอามาจากไหน หาที่ตามมาไม่ได้ท่านจึงว่านัตทุกขังนัตถิอชาตัสสะ ทุกย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่เกิดนั่น เท่านั้นละเอาละเอวัง เหนื่อยเกิดมากนะ
ขอขอบพระคุณทุกท่าน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ